นี่หมูกระทะเสร็จแล้ว เกลี้ยงตับ ตบท้ายด้วย อย่างเนี่ย
มันกินแล้วมัน
มันทอด ไหนสายตาสายตา
กินแล้วมันนะคะ
บ๊ายบาย
อร่อยมากเลย
อิ่มบ่ หมดแล้วนะคะตอนนี้
นี่ไงนะ เออไอ้นี่แหละสลามน้ำแดง
กลับไปจะกินอะไรต่อไหมเนี่ย คิดก่อน
ข้าวไข่ตุ๋นหรือเปล่า
หมูกระทะขนาดนี้แล้วมี
พรุ่งนี้ กินอะไรข้าวไข่เจียวเหรอ
เฮ้ย หนาคือฟินเถอะวะ
คุณบอก
หนัก ลูกไข่ไหม เขาไปแล้ว ไม่ต้องมองหาเขาหรอก
กินแล้วมัน
อะไรมัน
ก็กินมันไง แล้วมีจานยังไง
เอ้ย กินเป็นตาอร่อยเนาะ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยร้อน โอ้ย โอ้ยร้อน สงสารคนล้าง ดู
อิ่มจริง
คนอื่นเขาอิ่มกันหมดแล้วนะ แต่น้ำเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวกินเยอะยิบอาย
ต่อมา
จะกินคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาเลย
บ้า กลัวน้ำไม่อิ่มอะครับ นับได้ไหมว่ากี่คนแล้ว
ขนมอะไรอ่ะ
คนละคน เรามากันตั้งแต่6 โมง
ตอนนี้กี่ทุ่ม
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ขณะนี้เวลา21โอ้20 นาฬิกา21 นาที
2 ทุ่ม
เออบสน <laughs> น้องน้ำทำจมูกที่ไหนคะ
ไม่ได้ทำ
ใครให้มาคะ
พ่อของแม่ เขามาส่งทานแล้วมา
ผสม
<laughs> จมูกก็เลยเกิดมา
อย่าทำจมูกปึงๆอย่างนั้นสิคะ <laughs>
เดี๋ยวจะไปตัดปีกจมูกอยู่
ตัดหัวทิ้งเลย
มันยังมีสันจมูกใช่ไหม
ที่มีสันใช่เลยนะน้ำมัน
บอก จริงๆก็คือก็มีสันนะ
ไม่มันหรอก
แต่ตรงนี้มันใหญ่ ต้องไปตัดตรงนี้
มือ
กินของเขาจะหมดห่อแล้ว
กินน้ำเนี่ย กินน้ำเนี่ย
คนถ่ายก็น้ำลายไหล
อันนี้อะไรนะ
มัน
มันม่วงนะคะมันม่วง อันนี้คนกินนะคะคนจ่ายตังค์นะคะอยู่นี่
มันก็คือแบบ ไม่กินหรอ
<laughs> เออ มันแทงเหงือกอ่ะ มันแทงเหงือกเราอ่ะ
ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีฟันเลยก็แบบไม่มีเวลาอยู่ที่บ้าน
ฟันเป็นสีได้ด้วยเหรอ เคยเห็นแต่ฟันเหลืองกับฟันขาว
ปรับ ก็มึงอ่ะ
เขาเปลี่ยนสียาง ปรับเครื่องมือ น่าฟินมากนะคะตอนนี้
เขาไม่ค่อยกินของแข็งก็เลย แบเก็ตไม่เคยไม่หลุด
อย่างอื่นแข็งก็กินทุกวันไม่ใช่ไง
อะไร ปูม้า
จักแล
ม่วง้
ว
เออ
เกาะไม่เกาะฟังจากเสียงโอ้ยจะหมดถุงแล้วด้วยนะ เอาอีกถุงไหม ใหญ่อยู่ไหน
เราไปกินนอนฟังเพลง
ก็จะแสบเนาะ เราต้องขอโทษ พนักงานด้วยนะคะคนล้างกระทะ คือเราไม่สามารถยกเตาออกให้ได้จริงๆมันร้อนมาก
เขามีเครื่องล้าง เขานั่งเลยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นหมุนหมุนเข้าอันนี้แย่เข้าไป
เออ
มันก็ดัง
แต่โฟกัสไปที่เราที่บ้าน ฝอยขัดหม้อขัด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 
แต่
เล็บฉีกอ่ะ
ไม่แต่อยู่บ้านน้ำใสใช้ไซส์แบบ ใช้กระทะไฟฟ้า
เออมันกำลังออกไงกระทะไฟฟ้ามันไม่ได้ feel อะครับ <coughs> คือวันนี้เรา สระหัวมา โอ้ยหัวยังหอมอยู่เลย นั่น ขนมหวานก็กินเอ้า หมูกระทะก็กินต่อ แซ่บ
อิ่มจริงเหรอ อุ้ยเสียดายอ่ะ
กินโลด มีใครแย่งเหรอ โอ้ยไอเข้า
สมน้ำหน้า สมหน้าไม่ได้แดก เอ้ยพูดไม่เพราะไม่ได้กิน นี่ค่ะ
น้ำแข็ง
กินเนื้อย่าง วิคุณกินเยอะ
นี่อย่างนี่
ที่หลังพามาอีกนะ พามาจากร้านนี้เลย
ใช่ปะ
แซ่บมากก็คือแบบอร่อยมาก
เต็ม10ให้กี่
เต็ม10ให้100
นี่ ขอให้คลิปนี้ไปถึงกับทางร้านด้วยนะคะ
แล้วก็ เด็กเสิร์ฟแบบ
ตกลงชอบหมูกระทะหรือชอบเด็กเสิร์ฟเอาดีๆ
ทั้งสอง
เออ
อันนี้ก็คือเนื้อย่าง
แซ่บ
แซ่บมากนะคะ เป็นร้านแรกอยู่ในสุรินทร์นะคะที่แซ่บเอ้ย
อุ้ยโอ้ อุ้ยพูดไม่เพราะเลยอ่ะ
นี่หมดแล้วเขากินหมดแล้วนะพี่เบียร์
พี่เบลบอกยกให้ เอาทั้งขวดยกให้ ดู ตัวเล็กนิดเดียวกินจุมาก
เช็คบิลได้ไหม
กินโค้กนะจ๊ะไม่ใช่กินเหล้า
ขมมาก
อืม สำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย
ฝากความน่ารักของน้องน้ำไว้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับข้าวไข่เจียว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไป หอยยาหน่อย
วิโอยาไม่เป็น
เร็วๆ